สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ผมไม้นะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเรื่องของตัวนวัตกรรมจากสี Woodtech ครับ คือตัว Woodtect Hybrid Quick Primer นะครับ แล้วก็ Woodtect Hybrid Wood Guard นั่นเองนะครับ อยากจะบอกทุกๆคนนะครับว่าหลายๆ คนอาจจะรู้นะครับว่าตัว นวัตกรรมของตัวสี Woodtech นะครับ เกิดขึ้นมาจากตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัว Woodtect Hybrid Wood Guard ชนิดสีใสนะครับ แล้วต่อมาครับเราพัฒนานะครับเป็นตัวรองพื้น Woodtect Hybrid Quick Primer ตอนแรกเป็นสีใสอยู่นะครับ ทางด้านขวา แล้วคราวนี้ครับสำหรับ ใครที่ อยากได้เฉดสีครับ ตอนนี้ Woodtect Hybrid Quick Primer ก็มีเฉดสีให้เลือกนะครับ รวมไปถึง Woodtect Hybrid Wood Guard ก็มีเฉดสีให้เลือกเหมือนกัน ยูรีเทนไฮบริด นะครับ คราวนี้ความแตกต่างระหว่าง สอง ตัวนี้นะครับ ถ้าสำหรับ พี ซี นะครับพนักงานขายทุกท่านนะครับ ถ้าทางด้านขวามือของผม Woodtect Hybrid Wood Guard นะครับจะเป็นตัวเฉดสีที่รองพื้นสีใส ในกรณีที่ลูกค้าถามว่าอยากได้สีเหมือนบอร์ดนะครับให้รองพื้นด้วย Hybrid Quick Primer สีใส หนึ่ง เที่ยวนะครับแล้วก็ลงสีที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับ ทั้งหมด สาม เที่ยวด้วยกันทางด้านขวามือผมนะ แต่ในกรณีที่ลูกค้านะครับต้องการจะให้ตัว ไม้เดิมมีเฉดสีที่เข้มขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะครับให้รองพื้นเป็น เฉดสีก่อนนะครับหนึ่งเที่ยว แล้วก็ตบด้วยสีใสจะเงาหรือจะด้านก็ได้นะครับ ในกรณีที่สำหรับลูกค้าบอกว่าเอออยากให้ไม้มันเข้มๆนะครับ เพราะว่าตัวรองพื้นที่เป็นเฉดสีเนี่ยไม่ได้มีเนื้อฟิล์มนะครับสอง ถ้าย้อมไปแล้วนะครับจะเท่ากับเฉดสีสีย้อมไม้ทาถึง สาม เที่ยว ดังนั้นเรื่องของความเข้มนะครับได้แน่นอนก็ลองนำเสนอลูกค้าดูนะครับ ถ้าลูกค้าอยากไม้เดิมมีความไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ อยากจะปรับให้เข้มก็แนะนำให้ใช้รองพื้นที่มีเฉดสี แล้วทับหน้าให้มีสีใส แต่ถ้าสมมุติว่าไม้สวยอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้ใช้รองพื้น Quick Primer เนี่ยสีใสแล้วทับหน้าด้วยเฉดสีนะครับ เท่านั้นลูกค้าก็จะได้สินค้าถูกต้องถูกใจใช้ถูกวิธีแล้วไม้ของลูกค้าครับก็จะสวยสดงดงามยาวนานด้วยตระกูลของ Woodtect Hybrid Wood Guard และ Woodtect Hybrid Quick Primer ครับ